รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line แอด แอดณัฎฐาออโต้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้นะคะ วันนี้นะคะอ้อยอยู่กับเจ้า BMW ค่ะ M สาม นะคะ เป็นรถที่ย้ายของเข้ามานะคะ เดิมคือ E เก้าสิบสอง นะคะ แต่ว่าคันนี้เราย้ายของ M สาม นะคะ เข้ามาใส่ทั้งคันเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ชุดแต่งย้ำนะคะว่าทั้งคัน เดี๋ยวตามอ้อยไปดูกันเลยค่ะ บริการดีๆนะคะสำหรับลูกค้าณัฎฐาออโต้นะคะ ทางร้านของเราค่ะ มีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ค่ะนำรถไปส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ยุคโควิดนะคะ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม
คันนี้นะคะเครื่องยนต์นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ V แปด ค่ะ สี่ร้อยยี่สิบ แรงม้า สี่ร้อยยี่สิบ แรงม้านะคะ แรงมาก แรงมากๆนะคะ สภาพเครื่องยนต์นะคะไม่มีการรั่วซึมจากซีลยางนะคะ สภาพห้องเครื่องแห้งๆเลยค่ะ ก็มีการ maintenance นะคะ ปกติเลยนะคะ ก็นี่เลยค่ะ มีระบุไว้นะคะ วันที่ สี่ เดือน สาม ปี หกสี่ ก็คืออันนี้คือ service ตลอดนะคะ ไม่ต้องกังวลในการใช้งานต่อไปแน่นอนค่ะ สามารถเอาไปใช้ได้อีกยาวๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตัวกรองอันนี้นะคะ ถ้ากรองเนี้ยเฉพาะกรองอย่างเดียวนะ อ้อยว่าน่าจะมีเกือบเกือบแสน มันเป็นเหมือนตัวแต่งของเขาอะค่ะ กรองเป็นตัวคาร์บอนนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูสภาพโครงสร้างกันนะ ด้านหน้านะคะ ฝากระโปรงนะคะ มีการไขออกมานะคะ เป็นการทำสีทั่วไปตามการใช้งานนะคะ แล้วนี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย โลโก้ M สาม นะคะ อยู่ยังอยู่ครบเลยนะ ยังมีอยู่เลยนะ ของแท้แน่นอนนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ สติกเกอร์นะคะ รหัส ป่าแท้แน่นอนนะคะ คันนี้เป็นรถที่บอกแล้วว่าเป็นรถแค่ย้ายของอย่างเดียวนะคะ มันก็จะมีการแกะบ้างทั่วไปนะคะ คืออย่างที่อ้อยเกริ่นไปนะคะ คันนี้เป็นรถที่ย้ายของเข้ามาทั้งคัน ซึ่งมันจะเป็นสเปคเดียวกับ M สาม เหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวตามอ้อยไปดูรอบๆคันกันนะคะ ด้านหน้านะคะจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟหน้าอันนี้สว่างมากๆนะคะ แล้วก็มีตัวฉีดน้ำฉีดล้างไฟหน้าด้วยนะคะ ถัดมาด้านล่างนะคะ จะมีเซ็นเซอร์มาทั้งหมดนะคะ สี่ จุดค่ะด้านหน้านะคะ คันนี้นะคะชุดแต่งนะคะ part คือจะเป็นของ M สาม ทั้งหมดก็คือ เป็น M สาม หมดเลย คันนี้นะคะล้อนะคะจะเป็นล้อ บี บี เอส นะคะ เป็นล้อแท้เลยค่ะ ขอบ ยี่สิบ นะคะ เบรกค่ะเป็นของ Brembo นะคะ จี ที ค่ะ ใหม่มาก คือล้อเนี่ยอ้อยบอกเลยว่าอ้อยเลือกเองกับมือเลยค่ะ อันนี้ไปเลือกกันเองเลยนะคะ ยางเพิ่งเปลี่ยนวิ่งยังไม่ถึงแบบอ้อยว่ายังไม่ถึงพันโลเลยมั้ง คือเพิ่งเปลี่ยนเลยอะค่ะนะคะ ใครได้ไปคือคันนี้รับประกันเอางี้ดีกว่า จะบอกว่าเฉพาะยางอย่างเดียวเนี่ยอ้อยเปลี่ยนไปประมาณ หกหมื่น เฉพาะยางนะคะ ไม่รวมล้อนะ ซึ่งใครได้ไปคือคุ้มแน่นอนล้อก็ล้อใหม่ด้วยค่ะ โอเค เดี๋ยวตามอ้อยมาเลยค่ะ ความพิเศษของ M สาม อีกอย่างหนึ่งที่เห็นชัดๆเลยคือตัวซุ้มล้อค่ะ มันจะมีความโป่ง ตรงนี้ค่ะ มันก็จะมีโลโก้ที่เขียนว่า M สาม นะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี ด้วยนะคะ สีเนี่ยคือไม่ต้องทำแล้วนะคะ สวยแล้วเนียนกิ๊บเลยนะคะ คันนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะ ภายในของคันนี้นะคะ สภาพภายในก็จะเป็นแบบแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะคะ สีดำตัดกับตัดกับ Kevlar นะคะ มาพร้อมกับลำโพงนะคะ tweeter นะคะ ด้านข้างตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นสวิตช์ควบคุมกระจกนะคะ แล้วก็สวิตช์ควบคุมกระจกมองข้างค่ะ ซ้ายขวาเลยนะคะ มากันที่ scuff plate นะคะ scuff plate คันนี้นะคะ M สาม นี่เลยค่ะ ชัดเจนนะคะ สภาพเบาะคนขับนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สภาพสวยงามมากๆค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดนะคะ ยังสามารถใช้งานได้อีกยาวๆค่ะ พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยแบบหนัง Alcantara นะคะ มาพร้อมกับสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็ตัวปรับเปลี่ยนโหมดนะคะของโหมด M นี่เลยสีแดงๆ เห็นไหมเอ่ย เวลาที่เราต้องการให้รถมันแรงนะคะ เราสามารถเลือกเป็นโหมด M Sport ได้เลยนะคะ ด้านหลังของพวงมาลัยนะคะ ก็จะมี Paddle Shift มาด้วยนะคะ ซ้ายสุดเลยค่ะ จะเป็น Cruise Control ค่ะ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวเราไปดูสภาพเบาะด้านหลังกันนะคะ มาเลย ตามอ้อยมาเลยค่ะ สภาพเบาะด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเช่นกันค่ะ สภาพเบาะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะ แล้วด้านหลังนะคะ ก็ยังจะมีช่องเก็บของนะคะ มีแอร์หลังด้วยนะคะ คนที่นั่งไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะ ท้ายสวยมากๆนะคะ M สาม นะคะโฉม E เก้าสิบสอง โอเค ไฟท้ายนะคะก็จะเป็นการดีไซน์เหมือนของ E เก้าสิบสอง หมดเลยทุกอย่างเลยนะคะ ถัดมาจะมีโลโก้นะคะตัว M สาม ค่ะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ ทั้งหมด สี่ จุดเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะ ท้ายสุดด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปลายท่อเป็นท่อคู่นะคะ ปลายท่ออันนี้นะคะ ก็จะเป็นปลายท่อของเป็น Kevlar เหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะ ว่ามันจะกว้างขนาดไหน ฝาท้ายสามารถกดจากอันนี้ได้เลย นะคะ ฝาท้ายหนักมาก ท้ายนะคะค่อนข้างกว้างนะคะ สามารถเก็บของได้เยอะมาก แล้วก็พวกอุปกรณ์เนี่ยของเดิมที่มาจากศูนย์นะคะ อยู่ครบหมดนะ อุปกรณ์ช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นตัว คืออ้อยมีการแบบเหมือนทำเขาเรียกว่าอะไรท่อเหรอ จูนท่อไว้อะนะคะ มันก็จะมีสวิตช์เปิดปิดด้วย ก็เดี๋ยวอ้อยจะไปลองเล่นให้ดูนะคะ มาเลยตามอ้อยมาดูด้านข้างต่อเลย เดี๋ยวเรามาดูกันที่ฝั่งคนนั่งนะคะแผงข้างนะคะก็จะเป็นสีดำนะคะตัดกับ Kevlar ค่ะดูสปอร์ตดีค่ะสภาพเบาะคนนั่งนะคะถือว่าใหม่มากๆเลยค่ะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนเลยค่ะแล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะนี่เลยเบาะปรับไฟฟ้านะเบาะคนนั่งปรับไฟฟ้าคนขับก็ปรับไฟฟ้านะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสภาพคอนโซลกันนะคะสภาพคอนโซลนะคะเป็น Kevlar เช่นกันค่ะสีดำนะ ดูเรียบดูหรูดีนะคะสวยงามมากๆเลยค่ะคันนี้อยากฟังเสียงเครื่องยนต์กันไหมคะ อุดหูได้เลยค่ะคันนี้รับประกันว่าเครื่องยนต์นะคะทั้งเครื่องทั้งท่อแรงมากๆเดี๋ยวอ้อยจะไปสตาร์ทรถให้ฟังกันนะคะ ตอนนี้นะคะเข้ามาอยู่ภายในตัวรถของเจ้า M สาม แล้วนะคะสภาพภายในนะคะบอกก่อนค่ะคือการดีไซน์ของภายในไว้ว่ามันดูแบบดูเรียบๆนะคะสไตล์รถ บี เอ็ม เนาะมันไม่ค่อยมีอะไรแบบหวือหวาหรืออะไรมากมายแต่ว่ามันก็ดูหรูดีนะคะโอเคตรงกลางนะคะมันจะเป็นหนังแบบหนัง Alcantara นะคะตรงนี้เลยนะคะเหมือนกับพวงมาลัยเลยค่ะแล้วก็หน้าจอนี้นะคะจะเป็นหน้าจอแสดงผลของพวกวิทยุทั้งหมดเลยค่ะถัดมาด้านล่างนะคะจะเป็นอ่าไฟฉุกเฉินนะคะ central lock ค่ะแล้วก็ตัวนี้เลยสัญลักษณ์อันนี้นะคะเป็นตัวเซตลมยางค่ะก็เวลาที่เราเติมลมยางครบสี่ล้อนะคะสามารถเซตจากตรงนี้ได้เลยค่ะ ถัดมานะคะตรงนี้จะเป็นสวิตช์ควบคุมระบบแอร์นะคะภายในรถทั้งหมดเลยค่ะด้านล่างตรงนี้นะคะจะเป็นสวิตช์ควบคุมวิทยุนะคะสามารถใส่ ซี ดี ดี วี ดี เอ็ม พี สาม นะคะสามารถใช้งานตรงนี้ได้เลยนะคะถัดมาด้านล่างสุดเลยค่ะคันนี้ก็จะมีตัวม่านหลังด้วยนะคะเซ็นเซอร์หน้านะคะแล้วก็ตัวอุ่นเบาะค่ะสองฝั่งเลยค่ะซ้ายขวาเกียร์นี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะแต่ว่าสามารถปรับเป็น manual ได้ด้วยนะคะคันนี้คือใช้สามารถใช้งานได้แบบสองแบบเลยนะคะจะเลือกเป็นแบบ manual แล้วก็ปรับเกียร์เองก็ได้ค่ะ ถัดมาเลยค่ะช่องเก็บของด้านในนะคะก็จะสามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะอันนี้คือรถที่บอกแล้วว่าแอบใช้งานอยู่นะก็จะมีสายชาร์จมีอะไรนะคะก็จะมีช่องเสียบเสียบ ยู เอส บี นะคะทั้งหมดสองช่องด้วยนะคะ ด้านในอ่ะมันมีเหมือนเป็น ที่อุ่นแบบเป็นแอร์ค่ะเอาไว้แบบอุ่นบางคนแบบอุ่นกับอุ่นน้ำเหรอดื่มเบียร์หรืออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าในเมืองไทยเราไม่นิยมอยู่แล้วเนาะดื่มไปขับไปไม่ไหวเพราะไม่ปลอดภัยนะคะอ่าแล้วอันนี้นะคะจะเป็นปุ่ม Command Center ค่ะตัวควบคุมนะคะตัวหน้าจอทั้งหมดเลยนะคะสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็ลูกค้าที่หาอยู่นะคะคัน M สาม ในไทยไม่ได้มีเยอะมากนะคะแล้วคันนี้เป็นรถที่ไม่ใช่แค่ชุดแต่งอย่างที่อ้อยบอกคือมันคือการย้ายทุกอย่างของ M สาม นะคะมาอยู่ในรถคันนี้นะคะก็ระบบความปลอดภัยของคันนี้นะคะ Airbag รอบคันนะคะมีทั้งด้านหน้านะคะที่เบาะก็มีค่ะด้านหลังก็มีค่ะคือมันค่อนข้างครบนะคะแล้วก็ด้านบนหลังคานะคะยังเป็นสีหลังคาด้านบนอันนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะใหม่มากนะคะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดค่ะคือมันได้ feel แบบรถสปอร์ตจริงๆรถที่มันแรงมากๆจริงๆอะค่ะคันนี้นะคะนั่งแบบหลังติดเบาะอะอ้อยเคยไปแบบไปลองขับกันเล่นกันบนทางด่วนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างแรงแรงจริงๆนะคะก็เดี๋ยวยังไงตามอ้อยไปลองขับดูค่ะ คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะคะ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบหก กิโลค่ะถามว่าเยอะไหมไม่เยอะนะวิ่งมาน้อยมากๆเลยคือมันเป็นรถที่แบบไม่ได้ไม่ได้ใช้งานประจำอ่ะมันเป็นรถที่แบบ feel เหมือนแบบเอ้ยเสาร์อาทิตย์มี meeting อ่ะเอารถคันนี้ออกไป กับเพื่อนขับเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็น feel ประมาณนั้นเพราะว่าอ้อยมองว่าถ้าใช้ทุกวันเนี่ย ถ้าถามส่วนตัวอ้อยเองอ้อยว่ามันควรจะเป็นรถสำรองนะเพราะว่า มันแรงเกินอ่ะมันแรงมากแล้วมันก็ค่อนข้างถ้าถามเรื่องอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอันนี้ลืมไปเลยนะคะ มันไม่ได้ประหยัดน้ำมันมากอันนี้อ้อยบอกก่อนนะเพราะว่าอยากให้ลูกค้าซื้อไปอยากให้ทำความเข้าใจกับรถแล้วก็คือรักรถเหมือนที่เราเหมือนที่เราดูแลนะคะคือคันนี้อ้อยดูแลมาแบบทุกอย่างแล้วก็ทุกจุดจริงๆอยากให้คนที่ซื้อไปแล้วเข้าใจจริงๆคือคือเราก็ ทำมาค่อนข้างเยอะคือทำทุกอย่างอะค่ะอะไรที่มันต้อง maintenance อะไรที่มันต้องดูแลเราก็จะดูแลเขาแบบค่อนข้างดีนะคะอยากให้ลูกค้าที่ซื้อไปแล้วแบบ happy กับกับรถ ก็นี้เนี่ยค่ะหน้าจอมันก็จะแสดงแบบอย่างเงี้ย ว่าแบบเออน้ำมันคงเหลือในถัง แล้วก็วิ่งไปกี่กิโลนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันที่ เชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ แรงมาก โอเคเดี๋ยวอ้อยจะลงไปสรุปราคากับโปรโมชั่นด้านล่างนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะอ้อยขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะรถที่อ้อยมารีวิววันนี้นะคะจะเป็น BMW นะคะ M สาม ค่ะเป็นรถที่ย้ายของมาทั้งคันนะคะรับประกันค่ะได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะคันนี้นะคะอ้อยขายเพียงแค่นะคะ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะลูกค้าที่หาอยู่ใน M สาม ในเมืองไทยมีไม่ได้เยอะมากแล้วนะคะแล้วความพิเศษของคันนี้นะคะมันยังมีสัญญาเหลืออยู่นะคะใครที่สนใจหลังไมค์มาหาอ้อยได้เลยค่ะหรือจะซื้อสดก็ได้นะอันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะถ้ายังไงนะคะสำหรับคลิปนี้อ้อยก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะแล้วอย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.